เครื่องหมายสี่เหลี่ยม เครื่องหมายสี่เหลี่ยม เรื่องเล่าแห่งสุริยัน ราชันแห่งแสงส่องนานมาแล้ว ก่อนที่มนุษย์จะรู้จักไฟก่อนที่โลกจะหมุนเวียนด้วยวงโคจรที่คุ้นเคย มีเพียงความมืดมนและความหนาวเย็นปกคลุมทุกสิ่ง มหาสมุทรแข็งตัวเป็นน้ำแข็ง ภูเขาสูงตระหง่านปกคลุมด้วยหิมะนิรันดร์ และเหล่าวิญญาณแห่งความมืดครอบงำทุกสรรพสิ่ง ในห้วงอวกาศอันเวิ้งว้าง มีดวงดาวนับไม่ถ้วนส่องแสงระยิบระยับ แต่ไม่มีดวงใดส่องแสงอบอุ่นได้เท่ากับสุริยัน ราชันแห่งแสงส่องที่ยังไม่ถือกำเนิด สุริยันในตอนนั้นเป็นเพียงก้อนแก๊สขนาดมหึมา ล่องลอยอย่างไร้จุดหมายเย็นชาและโดดเดี่ยว ภายในใจของก้อนแก๊สนี้มีประกายแห่งพลังงานมหาศาลซ่อนอยู่ รอวันที่จะปะทุออกมา วันหนึ่ง แรงโน้มถ่วงอันมหาศาลดึงดูดก้อนแก๊สขนาดต่างๆเข้ามาใกล้การชนกันอย่างรุนแรง การรวมตัวของมวลสารทำให้เกิดปฏิกิริยาฟิวชันนิวเคลียร์ ความร้อนและแสงสว่างแผ่ขยายออกไปอย่างรวดเร็ว สุริยันเริ่มส่องแสงจากก้อนแก๊สเย็นชา มันกลายเป็นดวงดาวที่เปล่งประกายเจิดจ้า แสงสว่างของสุริยันแผ่ไปทั่วจักรวาล ถึงแม้จะอยู่ไกลแสนไกล แต่ความอบอุ่นของมันก็แผ่ไปถึงโลก น้ำแข็งบนโลกเริ่มละลายมหาสมุทรกลับมาเคลื่อนไหวชีวิตเริ่มก่อกำเนิดขึ้น จากสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียว จนพัฒนาเป็นพืชสัตว์ และในที่สุดก็เป็นมนุษย์ แต่สุริยันมิใช่เพียงแค่แหล่งกำเนิดแสงและความอบอุ่น มันยังเป็นผู้กำหนดกฎเกณฑ์ของโลก มันคอยควบคุมการหมุนเวียนของฤดูกาล การขึ้นลงของน้ำทะเล และการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศมันคือหัวใจของระบบสุริยะ คือศูนย์กลางของทุกสิ่งทุกอย่าง ตลอดหลายล้านปีสุริยันได้เฝ้าดูการเปลี่ยนแปลงของโลก ได้เห็นวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิต ได้เห็นความเจริญรุ่งเรืองและความล่มสลายของอารยธรรมต่างๆ มันเงียบสงบ แต่ทรงพลัง มันคือผู้เฝ้ามอง คือผู้คอยปกป้องคือราชันที่ยิ่งใหญ่ แต่แม้แต่ราชันก็มีวันดับสูญในอนาคตอันไกลโพ้น สุริยันจะค่อยๆสูญเสียพลังงาน มันจะขยายตัวจนกลืนกินดาวเคราะห์ข้างเคียง และในที่สุดก็กลายเป็นดาวแคระขาว แสงสว่างอันเจิดจ้าจะค่อยๆเลือนหายไปเหลือเพียงความมืดมน เช่นเดียวกับก่อนที่มันจะถือกำเนิด เรื่องราวของสุริยันจึงมิใช่เพียงแค่เรื่องราวของดวงดาว แต่เป็นเรื่องราวของการเกิดการเจริญเติบโตและการดับสูญ เป็นเรื่องราวของเวลาของพลังงาน และของชีวิต เป็นเรื่องราวที่เตือนให้เราตระหนักถึงความยิ่งใหญ่ และความเปราะบางของจักรวาล และความสำคัญของการดูแลรักษาโลกใบนี้ บ้านของเรา ที่ได้รับแสงสว่างและความอบอุ่นจากราชันแห่งแสงส่อง สุริยัน ผู้ยิ่งใหญ่มาช้านาน